โครงการ eSMEs University เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม กับมหาวิทยาลัย Assumption โดยวิทยาลัยการศึกษาทางไกลอินเทอร์เน็ต เพื่อจัดหลักสูตรอบรมแบบ eLearning สำหรับผู้ประกอบการไทยให้มีศักยภาพในการแข่งขันทางธุรกิจ และสามารถสร้างธุรกิจที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
สำหรับชุดวิชาแนวคิดในการเริ่มต้นธุรกิจ ซึ่งเป็นชุดวิชาแรกนี้จะประกอบด้วย ห้า บทนะครับ ในวันนี้เราจะเริ่มต้นที่บทที่หนึ่งก็คือ บทของการเป็นผู้ประกอบการ ในบทนี้ผมก็จะพยายาม นำมีมีเนื้อหาอยู่ทั้งหมดประมาณ สี่ เรื่องหลักนะฮะในเนื้อหาอันแรกเราก็พยายามที่จะอธิบายก่อนว่าผู้ประกอบการเนี่ยหมายถึงอะไรคำว่าผู้ประกอบการเนี่ยหมายถึงอะไรนะฮะ ในบทที่สอง ก็จะพูดถึงปัจจัยพื้นฐานของการ ประกอบอาชีพเป็นผู้ประกอบการนะว่ามันมีกลไกอะไรมี ส่วนสำคัญประกอบอย่างไรบ้างนะในส่วนที่สามก็จะเป็นเรื่องของ การกระบวนการเข้าสู่การเป็นผู้ประกอบการนะฮะแล้วก็ในช่วงสุดท้ายบทสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องที่อธิบายให้ถึงว่าเมื่อไหร่เราถึงจะรู้ว่าพร้อมที่จะเริ่มต้นประกอบอาชีพเป็นผู้ประกอบการอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหา ย่อๆนะในหน่วยที่หนึ่งนะซึ่งเราจะได้เรียนรู้ต่อไป